อิ่มอร่อยกับตราแม่ครัววันนี้กลับมาพบกับโครงการตราแม่ครัวเมนู4ภาค Creator Challenge ครั้งที่ 2 ตลอด 3 เดือนนี้ครับ ผมมีเมนูของผู้ชนะในแต่ละภาค ที่ได้รับรางวัล top three เงินรางวัล 30,000 บาทมาทำให้คุณผู้ชมได้ดู และสัปดาห์นี้ครับเป็นเมนูประจำภาคกลางกับคุณสลิสาสตะเวทินในเมนูข้าวผัด4สีกับหมูสามชั้นทอดกรอบ ขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยครับทำตัวหมูสามชั้นก่อนเลยครับหมักหมูสามชั้นของเราด้วยซอสหอยนางรมตามแม่ครัวครับ2ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วขาวส่วนหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับอีก2ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับตามสูตรเลยอีก2ช้อนโต๊ะครับ น้ำมันงาครับ เดี๋ยวเราคลุกเนื้อหมูกับซอสให้เข้ากันครับ เดี๋ยวเราหมักทิ้งไว้สักครู่หนึ่งครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาทอดกรอบกันครับ ทอดหมูสามชั้นของเราให้กรอบด้วยแป้งทอดกรอบตราฉลากทองครับ เดี๋ยวเราจะชุบแป้งแห้งครับใส่หมูสามชั้นของเราลงมาในแป้งครับ เดี๋ยวเราคลุกหมูกับแป้งให้เข้ากันครับประมาณนี้ครับ ตอนนี้หมูสามชั้นของผมเหลืองแล้วครับเดี๋ยวเราตักขึ้นจากน้ำมันเลยครับ เดี๋ยวเรามาผัดข้าวกันครับใส่น้ำมันพืชลงไปครับ ใส่กระเทียมลงไปครับ เดี๋ยวเราผัดกระเทียมให้หอมครับ ใส่ผักสีสีลงไปครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวครับ ปรุงรสความอร่อยด้วยซอสหอยนางรมตามแม่ครัวครับ2ช้อนโต๊ะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวส่วนหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทองครับ ใส่ไปเลยครับ2ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มกลิ่นหอมด้วยน้ำซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตาฉลากทองครับตามสูตรเลยครับ2ช้อนโต๊ะครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ น้ำตาลทรายครับ หลังจากนี้ครับเดี๋ยวเราผัดให้เข้ากันครับ ข้าวผัดของผมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับหลังจากนี้เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยครับ คว่ำข้าวลงไปเลยครับ เสิร์ฟพร้อมกับหมูสามชั้นทอดครับ เดี๋ยวเราห่มไข่เหมือนของน้องในคลิปเลยครับ เพิ่มประโยชน์ด้วยผักครับ มะเขือเทศครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับกับเมนูข้าวผัดผัก4 สีกับหมูสามชั้นทอดกรอบพร้อมเสิร์ฟเลยครับมา
สนับสนุนโดย
พิสูจน์แล้วทั่วไทยต่างนิยมใช้ซอสหอยนางรมตรา
จำได้แล้วตราแม่ครัว
ความเป็นหนึ่งด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
ตราแม่ครัวมี TikTok แล้วนะครับผมมีเทคนิคซ่อนอยู่ในทุกเมนูทำตามง่ายๆติดตามข้างล่างนี้เลยครับ